ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆทาง Facebook และ YouTube นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ หมวกคอสตูมที่เราได้มาทั้งสองชิ้นนะครับ ว่า มันเพิ่ม อี พี หรือมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ได้มาแล้วครับ ทางลมหลังช่องลมหลังน้ำเค็มได้มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูแล้วมันเจ๋งขนาดไหนครับ คุณภาพดีขนาดไหนนะครับ นะฮะ นะฮะ เราได้ทั้งหมวกนะครับ นะฮะหมวกแล้วก็ตัวไหลอะไร เสื้อคลุมครับ อ่าดูครับปั๊บ มา มารับของก่อนปึ๊บ เอาไม่ได้รับอ่า เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูนะครับ กดนะครับ นี่ฮะ โอ้โห สวยครับ สวยงามมากครับ ว้า ไอ้นกจะบัง อย่าบัง อย่าบัง นะฮะ โอ้โห สวยงามมากนะครับ นะฮะ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ อี พี เจ็ดเจ็ดแปด นะครับ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวเราจะลองถอดดูนะครับ ธรรมดาจะได้ อี พี เท่าไหร่ครับ ถ้า ถ้าไม่ได้ใส่อะไรนะครับ ได้ เจ็ดเก้าสี่ นะครับ เจ็ดเก้าสี่ แล้วก็ เจ็ดสามสี่ นะครับ อ่า เดี๋ยวเราใส่คอสตูม อ่า ไปหนึ่งชิ้นครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะยิงหนอนแดงเท่านั้นนะครับ อันนี้ นี่ธรรมดานะครับ เดี๋ยว วางไป นี่อยู่ที่หนอนแดงนะครับ ปึ๊บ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  สวยนะครับ อ่าฮะ อันนี้ธรรมดาครับ เราเริ่มต้นกันใหม่นะครับ ธรรมดา เราจะยิงได้หนอนแดงนะครับ อ่า เจ็ดเก้าสี่ นะครับ เจ็ดเก้าสี่ อี พี เจ็ดสามสี่ นะครับ เราใส่ไปสักหนึ่งชิ้นนะครับ อ่า นี่ก็ได้ครับ อ่า คุณสมบัติ อ่า คุณสมบัตินะครับ นี่นะครับ ปั๊บ อ่า นะครับ คุณสมบัติของตัวมันนี้นะครับ นะ จะมอนเตอร์บวกสามนะครับ อัตราการ drop บวกอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออซิตัสให้อีกสองนะครับ โอ้ อ่า เพิ่มมาหนึ่งชิ้นจะได้เท่าไหร่ครับ เมื่อวานได้มาสองชิ้นนะครับ โชคดีมากนะครับ อ่า เราจะยิงแต่หนอนแดงนะครับ ฮะ เพิ่มมาละ แปดหนึ่งเจ็ด ครับ แล้วก็ อ่า เจ็ดห้าหก นะครับ จ็อบ อี พี นะครับ เพิ่มมาแล้วครับ อ่า เราจะเพิ่มไปอีกอันนึงครับ อ่า หนอนแดงเป็นแปดสี่หนึ่งครับ แล้วก็ จ็อบอีพีเจ็ดเจ็ดแปดครับ โอ้โห เยี่ยมไปเลยละครับผม ถือว่าใช้ดีครับ สายฟรีต้องหาใช้ครับ สวยมากครับ แต่อัตราการ drop ก็เพิ่มขึ้นครับ โอ้โห มันเยี่ยมไปเลยละครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะทำ quest อีกครับ แจ่มไปเลยครับ แจ่มไปเลยครับ เพิ่มความแรงขึ้นไปอีกครับ อาวุธเราก็แรงขึ้นครับ นี่ฮะ เจ็ดเจ็ดแปดครับ นี่ครับ นี่ครับ ยังเหลืออีกชิ้นนะครับ ที่เรายังต้องล่าครับ อืม กรอบรูปไว้ครับ กึบห้าเดี๋ยวกลับรูปไปแล้วนะ ปุ๊บ ไม่สวยครับไม่สวย นี่ฮะ สายฟรีต้องหาครับ หาไว้ใช้ครับ เยี่ยมไปเลยนะครับผม อ่า ขอจบคลิปการพรีวิว หมวกทั้งสองอัน ไว้เพียงเท่านี้นะครับ